สี่ห้าหกเนี่ยสวัสดีครับพี่น้องส้มตำแบบแซ่บๆเลยวันนี้นะฮะ ตำไทยก็มีตำลาวก็มีตำอีสานก็มีตำไทยใหญ่ก็ อยู่ตรงนี้นะครับ รสชาติสามประเทศเลยวันนี้อืมใช่มันจะ มันจะตั้งใจแบบว่าส้มตำรสชาติสามประเทศที่นี่นะจะตั้งชื่อ นะครับมัน เห็นป่ะขนาดมันไม่ได้ตั้งใจตำเลยนะมันยังน่ากินขนาดนี้ ดูแล้วก็มันรู้สึกแซ่บเลยเห็นไหม อืมแต่ว่าผักเครื่องเคียงอะโนเฮียไปครับมีแต่หอม มีแต่ต้นหอมค่ะมามา แล้วก็มีผักกุดจอนะครับ จากพี่เขาเพื่อนบ้านมาให้แล้วก็จะมีข้าวเหนียวไล่มาฝักนะครับ จากนั้นมันก็ต้อง ปั้นข้าวเหนียวครับเรากินอะไรก่อนเราก็อะไรมาก่อนเรากินอันนั้นนะผักกุดจอเลยครับ นี่เลย อืม ผักกุดจอเป็นน้ำมันเราใส่มะเขือเลยครับพี่น้อง อืม ว่าหมุนไม่ได้ลงคลิปรายวันอ่ะขอโทษขออภัยแล้วครับเพราะว่า มนเป็นยายแกะขายของนะตามตลาดนัดนะฮะ ไม่ใช่ขายที่งาน พูดเล่นครับ อืม อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมนไปหาขี้เบ้ามาเหนื่อยๆนะฮะ เห็นป่ะ ขี้เบ้าปีละกินละปีละครั้งที่ที่มนเคยบอกพี่น้องนะครับนี่ไหม <laughs> มาเล่นเล่นครับแต่เขาบอกว่า เห็นป่ะไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะแล้ว น่าอร่อยมากๆเอาวางไว้ก่อน แกงขี้เบ้าแกงขี้เบ้าใส่หนังควาย กินส้มตำ อืม อืม อยากไปหาปูมาลองไว้แล้วทำแกงหน่อไม้ อืมแต่เมื่อเอา อย่างว่าต้นอ่าต้นใต้ต้นใต้ทะเลมาทำเป็นหน่อไม้แล้วก็ใส่ผักข่า อืมตั้งห้าไปพวกในการแล้วก็มีอ่ะ อันเรื่องว่าไปจ้ะมันจะมันน่ะ แซ่บๆไม่อะมันถึงหมออ่ะธรรมดานั่น ก็มาดูนะ
ลูกค้าได้มา
นี่ไปทุกมื้อเลย
เจ๊
มาเลย กดแล้วไม่ได้กำไปกินก็เลยเดี๋ยวไม่ขอของเราเดี๋ยวก็เลย อืม ก้นตัวหนำหนาเลยฮะ เมื่อกี้อีกุ๊กดิบ้าง
กินแล้วอ่ะ
หืม กินน้องเกี้ยก็ว่ามาถ่ายอะไรบ้าง ปั้นข้าวเหนียวครับซุปลงมาเลยต้องเหนียกเรื่องนึง อืม อืม วันนี้มันได้กิน เด็กแค่ดีใจดีใจครับ <laughs> นานๆเดี๋ยวได้กินทีนะน้ำแข็งก็ได้ <laughs> คือพวกกินอ่ะ ทำให้มากินนะส้มตำมันแซ่บๆ มันก็เป็นคนไปเหมือนพัดเทศนะครับพี่น้อง อืม อย่างผมมือ พวกใครรับกล้ามแข็งเชียงเมี่ยวไอ้รัดว่ะ อืม <laughs> เดี๋ยวจับไปน้อง ใช่มันเผ็ดจริงอ่ะ เย็นเหรอวะ <laughs> เผ็ดเด้งออกมาเป็นเนี่ย อ่ะ เผ็ดเด้อ ผักกุด มวนจะพาพี่น้องไปดูต้นตอของมันนะครับแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาจากตลาดนะ พี่พี่คนคนคนสวยคนเราเขาข้างวัดเนี่ยเอามาให้ เดี๋ยวจะถ่ายรูปคนเอามาให้อยู่ตรงนู้นนะ ฮะ ฮัลโหลเผ็ด ซุปเข้าไปครับ อืม มันตำหน้าตาแบบนี้นะรสตำไข่น้ำไป มันจะชน มันจะสดมันหิวอ่ะผมเชื่อเลยจ้าตอนนั้น เอากินข้าวอะไรรุ่นหนึ่งผมเชื่อเลยกลับมาหวานนะ เพชรหนาละมั้ง น้องเรื่องกินข้าวเยอะมากแต่ว่าอยากได้ชิมส้มตำนะครับที่นี่มนต์ได้ไปหาเขากิน เผ็ดจริง เพราะว่าไว้นั่นเดี๋ยวมันจะไม่แซ่บ อ๋อ ยืนดู ให้มากินหนังก่อน ทางออกอ่ะ อืม อืมกินเดี๋ยวให้มันนะ ฮะ เมื่อกี้บอกว่าอิ่มแล้วครับพี่น้องตอนนี้ยังคนเหนียวเลย อืม อ่าเผ็ด เผ็ดจริง เหรอ สุดยอด อืม อร่อยตอนนี้หมดก็ไปแล้วครับลาพี่น้องไปก่อนครับพี่น้องเนาะ แล้วก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้หมดนี้เลยครับเจอกันประเทศไทยปีหน้านะครับขอบคุณครับ